เอา
สวัสดีครับ
สบายดี พี่น้อง คอมเมนต์ม่วนเนาะ สร้างสรรค์ดีขอบใจเด้อ ขอบใจที่มาติดตามชีวิตข่อยเช้าเที่ยงเย็น
อืม
แลงกลางค่ำกลางคืนก็ขอบใจหลายๆค่ะบ่ว่ากัน อืม
กำลังเทศแนวกินพี่น้อง
ก็เลยสิมาเว้าพื้นคนให้ทานคนเนาะพี่น้องเนาะ
พากันซูนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเดือดอีกแล้ว
ก็บ่เดือดดอกก็ คนให้ทานกับเพิ่นก็ได้บุญเนาะ ซุ่มม้าที่ได้แดกอะโอ้ยบังเอิญกูพันมีสองขาม้าพันมีสี่ขาบัดนี้ เออ กูพันมีมือได้มือ มีมือแล้วก็มีตีนสองขาสองตีน เด้อพี่น้องข่อยนะ เขาบ่ได้ข้ามไปคือม้าได้พี่น้องอะอืม
ก็ที่ว่าบ่ศูนย์กับศูนย์อยู่คนเว้าแบบนี้เนาะเว้าแหวกแนวเว้า ดูถูกทั้ง เอฟ ซี ข่อยพร้อม
กะ กะบ่เป็นหยังกะพักพวกมึงก็คือกันนั่นแหละ อืม ก็ได้รับเงินน่ะ พวกให้ท่านน่ะโอนเงินให้พวกม้าแดกโอนเงินให้พวกแดกกันแดกเหล้าแดกเบียร์ว่าแม่นติให้พวกม้าสี่ขาแดกเหล้าแดกเบียร์คือกันบ่แม่นบ่
อืม
ก็บ่เป็นหยังเด้พักพวกมึงก็เลียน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 แบบกูบ่แม่นบ่ อยากเฮ็ดช่องก็เพื่อหยัง อยากมีรายได้บ่แม่นบ่
อืม
ไอ้คนที่ออกมาด่าคนน่ะ
คนแบบใดจะมาไหวคนแบบนี้เนาะ
อืม ก็อยากมีรายได้คือกันบ่แม่นบ่จังเฮ็ดช่อง
อืม
เฮ็ดทางดีบ่มีไผเบิ่งก็เลยเฮ็ดทางชั่วเอาครอบครัวคนอื่นมาหากิน
อืม
แบบนั้นเขายิ่งกว่าหมาอีก อืม นะ ถ้าคนเป็นความมนุษย์ ถ้ามีความคิดที่ดีนะ เขาบ่มาหาเอาครอบครัวคนอื่นมาหาแดกหากินดอก
อืม
คือซูมาบอกให้กูหรอกกูเอาคอมเมนต์มาหากินก็ธรรมดาเพราะว่าซูมาคอมเมนต์ใส่กูกูก็ต้องตอบโต้เป็นเรื่องธรรมดา แม่นบ่
เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องเพิ่นว่า
อืม
อ่า ดีใจด้วยเนาะกับคนที่โอนเงินให้ มันเป็นการให้ทานเพิ่นว่าพี่น้อง
กะแม่นให้ท่านอีหลีอะไร
อ่าเพราะว่า หมาจะได้กินความหมายเพิ่นว่า
อืมกะแม่นกูก็ยอมรับแต่กูม้าสองมือม้าสองตีนบ่เป็นม้าสี่ตีนคือพวกมึง
อืม อืม
เออม้ามีสมองมีหัวคิดและมีสมองที่จะทำคอนเทนต์ด้วยกับครอบครัวตัวเองแล้วก็ม้ากินความคิดแบบพวกมึงนะ มาเอาไปทำมาหาแดกนะ คือว่าเสกูหั่นแหละปล่อยให้กูด่า ปล่อยให้อีสัตว์อีควายนั่นด่าเอาเงินเข้ากระเป๋า แสดงว่าอยากได้เหมือนกูก็ทำให้มันได้กูนะมันเป็นประสบผลสำเร็จได้กูบอกตรงๆเลยว่ากูทำ YouTube กูประสบผลสำเร็จ หนึ่งกูได้ที่กูได้บ้านกูได้ เอฟ ซี คนที่ดีๆกูได้แม่หักกูได้เอื้อยหักกูได้น้องหักที่เขาผู้เขาสนับสนุนกู
ได้หมู่ได้มิตรสหาย
เออได้หมู่ได้มิตรสหายได้รู้จักคนเลวๆกับพวกมึงแบบพวกมึงอีก
อืม
เข้าใจป่ะ ได้รู้จักคนเลวๆแบบสันดานหมาหรืออิจฉาริษยาเขาแบบพวกมึงอีก
พอมีคนส่ง
อืม
นั่นส่งนี่ให้พอได้กินเนี่ยก็
มันทำให้กูรู้ว่าเออการทำ YouTube
มาเว้าแบบนี้เลย
คนเฮามันมีหลายรูปแบบเนาะ มันมีทั้งคนดีและคนชั่วแต่ว่าคนชั่วแบบพวกมึงอะมันก็ต้องเจอกับกูนี่แหละ เข้าใจบ่ เออ กูก็ดีใจนำเด้ออีพวกเฮ็ดช่องแล้วก็ได้โอนเงินให้กันแดกนะกูก็ดีใจคือกันอีพวกหมาบ่มีปัญญานะฮะทำมาหาแดกนะ กูก็ดีใจนำพวกมึงได้เงินบริจาคนะ ได้เงินบริจาคเพราะหยังพอออกมาด่ากูนะสาธุ อืม กูก็ขอภาวนาให้สู้ กินให้มันรอดอย่าสุกัดกันเหมือนหมาหลาย กินเงินถุงเดียวกินข้าวหม้อเดียวกันอย่ากัดกันเหมือนหมาอะไรกูเห็นกัดกันอยู่หั่นนะสุกูเราบ่มีหม่องกัดได้สุกูนะบ่ฮู้ว่าสิไปกัดกับไผ เพราะว่าอยู่แต่ครอบครัวเจ้าของว่าซั่นซะ จักสิไปกัดกับไผบ่ได้จับกลุ่มจับก้อนว่าซั่นซะ เออครอบครัวกูนะ ก็มีแต่สิกัดแต่กับพวกมึงนี่แหละ พวกสมองหมาๆที่มาคอมเมนต์แบบนี้แหละ อืมคนที่เขาให้เขาให้ด้วยรักค่ะ เออเขาให้ด้วยรักก็คือพวกมึงแหละเขาให้พวกมึงนะเขาให้เพราะให้พวกมึงให้มาด่าครอบครัวกู
อืม
มันคนละประโยชน์กัน มันคนละประเด็นกัน อืมให้ค่าน้ำมันรถเพราะได้ขี่มันรถมาเซินข้างเฮือนกูข้างหน้าเฮือนกู เออ บ่มีปัญญาเติมเองบ่ จังบริจาคเงินกันแบบนั้น
อืม เอฟ ซี บ่เพิ่นดีเพิ่นก็เข้าไปบอกว่า
อืม
คนโอนไม่บ่น ส่วนคนบ่นไม่ได้โอน <laughs> เออฮ่าฮ่าเห็นบ่
เอา อีคนบ่นมันไม่มีปัญญาไงมันอิจฉา
อันนี้ F อันนี้เอฟ ซี เพิ่นปกป้องน้องม่อนเด้อ
ขนาดเพิ่นฝากเงินนะกูพันหนึ่งนะสุยังอิจฉาฉะนั้นเพิ่นสิฝากหลาย
อืม
เออ
เพิ่นก็แค่อยากให้ได้กินได้หยังกับลูกกับหลาน
เอออันนี้เพิ่นก็ให้เด็กๆเด็กน้อยไปนั่งคิงนั่งมานาเท่าเมฆน้อยกับครอบครัวกูเบิดกูคนแหละว่าผู้น้อยบ่ผู้ใหญ่แหละให้กินน้ำการให้มีคอนเทนต์ให้มีแนวเฮ็ดเพราะว่าแดกแต่ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เด้ซะ
อืม
เออต่อไปนี่ก็สิบ่มีเงิน เด้คาสุว่าตกอับกูบ่ตกอับเด้มันสิตกอับกูรวยอยู่นะเดี๋ยวนี้รวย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 กูรวยน้ำใจ
อืม อืม
เออเข้าใจบ่
คือจั่งว่าให้ข้อยล่ะว่า
อืม
อั่น ปัญหาเข้าสังคมบ่ได้ บ่เคยมีสังคม
บ่เคยมียอมรับ
อืม ปาน
แน่นอน
หนังหน้าแบบนี้ว่าสิได้เลี้ยง อั่น คนอื่นได้ตัวเองก็เลี้ยงบ่ได้แม่นบ่
หนังหน้าแบบกูนี่เลี้ยงเลี้ยงไผบ่ได้ดอกกูก็เลี้ยงลูกกูนี่เด้ได้
อืม
อย่างน้อยกูก็มีเงินซื้อซื้อให้มันกินให้พวกมึงเบิ่งทั้งๆที่พวกมึงบ่มีปัญญาซื้อให้ลูกมึงแดกคือกันน่ะสิ่งที่กูซื้อหาเถื่อสู้กูบ่มีปัญญาคือกันสู้จังได๋มาเว้าใส่ลูกกู เนาะ ลูกกูถึงว่าสิเออกับของแพงๆก็ได้แดกมาเบิดได้ล่ะ
อืม
เออกูก็มีปัญญาได้ล่ะ เออรถก็มีให้ขี่ได้คันบักใหญ่ว่าซั่นซะ บ่ได้ย่างได้กูก็ได้ไปใส่มาใส่
อืม
เออ เพื่อนกูก็มีหม่องสุขหัวนอนได้ล่ะ ถ้ากูว่าแบบนี้ก็ว่ากูว่าอวดกูบ่ได้อวดกูว่าความจริง
อืม เอามัน มันเป็น
เออ
อีหลีเนาะ มันเป็นเรื่อง เรื่องแท้เนาะ
เออ คนบ้านๆซำกูนี่ก็ได้ซำนี่โอ้โห ถ้าบ่เก็บอะไรเราสุขึ้นว่าสิได้บ่คนบ้านนอกเฮานะกูถามแน่อันนี้ว่าว่าเปิดใจคุยกันเลยบ่ต้องมาว่าว่าเอ้ยภาษาอย่าไปอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขารวยคนที่เขามีเงินเปรียบเทียบคนบ้านๆอันเดียวกัน
อืม อืมแล้วเอานี่มีอันนี้อีกได้บัดนี้ว่า
อืม
น้องเขาข้ามมาเล่นด้วย ส่วนน้องมีแต่คนชม ส่วนมึงผัวเมียมีแต่คนด่าเรียกว่านะ
เอาปกติสู้กระดากูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกูไม่ได้แคร์
อืม ทำไมต้องพูดให้เราแตกแยกกันด้วย
เออบ่เป็นหยังสู้สิว่าก็บ่เป็นหยังแต่เวลากูด่ากลับสู้จะว่ากูด่า เอฟ ซี เพราะว่ากูด่าสันดานหมาแบบพวกมึง
อืม อืม
เอฟ ซี กูบ่ด่ากูยกไว้บนหัวคุณเออแต่กูด่าพวก เอฟ ซี มาหมาแบบพวกมึงก็ค่อยมาจอบเบิ่งชีวิตกูนี่เออเข้าใจบ่กูบ่ได้แค่สู้ใดที่บอกไว้ให้กูไล่นี้คือหมาสู้ยังบ่หนีสู้ก็ยังมาจอบเบิ่งอยู่เออกูบ่ได้แค่ใด
อืม เฮาเฮ็ดคลิปเฮาก็อยากให้พี่น้องเบิ่งอยู่
เออ
อั่นผู้เพิ่นเบิ่ง
เข้าใจบ่
ให้กำลังใจหรือก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้เอฟ
เออถ้าสู้เบิ่งแล้วสู้เครียดสู้เบิ่งแล้วสู้เสียใจสู้จะมาเบิ่งถ้าสู้เบิ่งสู้มักเป็นบ่สู้จังมาเบิ่งชีวิตกูกูว่าสู้มักมากกว่าถ้าสู้เครียดสู้สั่งกูไปแต่โดนแล้ว
ซีเบิ่ง เอาแม่
อืม
แม่สรุปแล้วข้อยอยากให้เพิ่นเบิ่งเด้
แม่ยัง อ้าวเบิ่งก็เบิ่งเลยเบิ่งแต่อย่าแสดงความสันดานมาออกมากูด่าคืน
มันบ่แสดงได้บ่ได้ห้าม
อืม
แสดงมาโลดแต่ว่า
เออกูด่าคืนสาว
เออพิมพ์มาแบบใดก็
อืม
ข้อยก็ตอบไปแบบนั้น เอาง่ายๆจั่งซั้น
เออเข้าใจบ่
อืม แต่เราอยู่ภายใต้กฎหมายเด้บ่ค่อย
อ่า อันสู้ท่านตีท่านถ่ายย่องน้องคุณน่ะสู้ซอยเรือยังมันนี่มันเดือดร้อนมันจะไปหาเหตุงานเหตุการณ์สู้ซอยเรือยังเอานะแม่ไปอยู่บ้านซะอ้นไปอยู่บ้านซะไปอยู่กับเอื้อยมึงอย่าไปอยู่กับอันอีคองคกอย่าไปอยู่กับบักเปไปอยู่บ้านสู้อยู่แบบนั้นน่ะสู้อยู่เพื่อเพื่อหยังซอยเรือนะแม่ถ้าสู้หัก
อืม
กูคนสร้างนะแต่คนโอนเงินเนี่ยกูตลอดอันนี้กูยอมรับบ่อึดคนสร้างกูเนี่ยแต่กูก็บ่เป็นเว้าดอก เอฟ ซี ซอยเรือกูมีกูบ่จำเป็นต้องบอกสู่เออผู้เพิ่นหักกูมี
ก็มีคือกันนะเนาะคนเรา
เออบ่จำเป็นต้องไปรายงานสู่ว่ากูได้เท่านั้นเท่านี้อ่าคนสั่งกูนะแต่คนให้กูคือญาติพี่น้องมาหากูหรือว่าแม่กูมามีโลกคนโอนเงินมาให้แดกว่าซั่นซะอืม
อืม
แต่คนสั่งกูไปได้แล้วกูก็บ่ฮู้คือกันเออ
มีทั้งคนหนักคนทั้งอร่อยพอพันแม่
เออบักคิงคือกันถ้ามันอยู่น้ำกูนี่กะบ่แต่ผู้ที่ส่งเสื้อผ้าให้มันเออสุกก็ลองเบิ่งล่ะสุกก็เบิ่งเปรียบเทียบเบิ่ง
เจ้ามื้อนี้ก็ได้กินพิซซ่าเห็นบ่ล่ะ
อ่ะ ย้อนยังล่ะ
เออ
ก็ย้อนอยู่น้ำแซลมอนบ่
อืม
อ่ากูเห็นนะสู้แพงกูเห็นเขาเมื่อไปกูเห็นนะสู้สิได้ฝากยังให้ลูกให้หลานกูเลยบ่มีว่าซั่นซะอ่าถ้ากูเมื่อไป เอฟ ซี กูก็ฝากเงินกูเท่าละสองพันสามพันเด้อซื้อสู้น้องสู้นุ่งกินเด้อน้องมนซื้อสู้แม่กินเด้อน้องมนเอาคนสั่งกูได้นี่
บ่ยอก
อืม
บ่ยอก
คนสั่งกู
แต่แบบนี้บ่ยอก ถ้าน้องซื้ออันลูกชิ้นให้กินไม่เดียวเนี่ย
อืม ว้าว
ปีหนึ่ง
อ่าก็สันดานหมา
เออกินกินแต่ของน้อง
สันดานคนมันจะเป็นอะไร
น้องซื้อน้ำมากินแก้วเดียวกินแต่ของน้อง
อืม อืม
นอนเปิดแอร์ของน้องแต่น้องมาเฮียนกูเปิดแอร์ทั้งมือทั้งเว้นทั้งคืน
อืม บ่เว้า
บ่เว้า
ไปหนามาล้างรถกูเติมมันบ่เว้า
น้องมาฮอดด่านกูเอารถกูแล่นไปรับ
บ่เว้า
บ่เว้า
อ่า
แต่พอตูไปปั๊บ
อ่า
น้องอมอด
กันนะสูบ่ได้หัก
อืม
สูอยู่ให้เขาผิดกันแต่บังเอิญครอบครัวกูบ่ได้ผิดกันดอก
แม่น อืม
กูกับน้องกูน่ะหักกันดี
อันนี้
อืม
เขาคันที่เว้าอีหลีสมัยตะกี้เอานางลุงมาให้ตูเลี้ยงเป็นปี
อืม
บ่
กูก็เลี้ยง
กูก็เลี้ยง
โดยกูไม่ได้เรียกร้องหยังทั้งสิ้นจากน้องกู
อืม บัดพ่อน้องมาหน้าไปเล่นอยู่พุ่นว่าเกินสามมื้อ
เล่า
เว้าโลด
อืม สูไปตายซะไป ถ้าสูอยากกับครอบครัวกูไรก็ไปตายซะ
อืม
มันแล้วซะ
บ่กับต้องอคติกับข่อยกับเจ้าแค่นี้ล่ะ
อืม ที่ตายเนาะ
ต้องเออ
อคติกับครอบครัวกูนี่
เฉพาะข่อยกับน้องมนต์นี่ น้องมนต์เราเป็นคนปากบ่จังซี่แต่ว่าจิตใจเราคันคบหาเบิ่งพี่น้อง
อืม บ่ต้องมาคบ กูบ่คบคนพวกมึง
อืม
กูคบแต่คนดีๆ
บ่ไปว่าผู้เพิ่นดีๆนะผู้เพิ่นนั่น
เออ กูคบแต่คนดี
อืม
คนสวยๆอย่ามาใกล้กู กูบ่ต้องการ กูบ่ต้องรับ
เอาพี่น้องคลิปนี้มันกันที่ติดเรื่องของข่อย <laughs> เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ศูนย์คือเอาอะพี่น้องเดือดคือเอาอะนะ
เข้าใจบ่ อ่า สูอย่าคิดว่าสูสำคัญกว่าชีวิตกูมากขนาดนั้น แต่กูคิดว่าสูนะ กูคิดว่าสูนะ ชีวิตกูน่ะสำคัญกว่าชีวิตพวกมึงว่าจะชีวิตแห้งสำคัญแห้งติดตามทุกช็อต
อืม
คือยายชาลีแล้วว่าแต่ถ้าถ้าอีมอนมันบ่เฮ็ดคลิปออกมานี่สูคือสิตาย ถ้ามันเฮ็ดเงียบมันบ่ปากเลย
อืม
คือสิลงแดงตายอีแม่นความลาวอยู่เด้อนี่แม่นถูกต้อง
อืม อืมเฮ้ย
ถูกต้องนะสลี
ซุมื้อนี้ข่อย
ด่ามันตายโลดอีเหี้ยเดี๋ยวมัน
อ่า
ทรยศแน่นคุณเจ้านะมันตายโลด
ซุมื้อนี้คันข่อยคันข่อยไปพิมพ์
ข่อยสนับสนุนเจ้า
น้ำหน้าสาลีข่อยย่องเล่าก็อย่าว่าผู้ข่อยเด้อ
อืม
เพราะเราปกป้องผู้ข่อยเด้
แมน
คนเฮาสัญชาตญาณเฮาต้องเอาคนที่ปกป้องเฮาเด้
อืม
คนที่ด่าเฮาแม่นแล้วว่าความจริงนะ
ถึงคนบ่ปกป้องแล้วก็เว้าความจริง อ่า แล้วเว้ามาเอาความจริงเบิดเลย
อืม
ก็มันหนาด่ามันตายแล้วเด้อนะสลีมันตายโลดข่อยเบิ่งคลิปเจ้าทุกคลิปนั่นแหละ
อืม เอาโอเคครับ
เออ